เห็นไหมล่ะ
สุพนิดาคว้าแชมป์
บอกละทอมต้องชนะอยู่แล้ว
ไปซื้อลำไย ค่ะ ซื้อลำไยค่ะ
ไอ้
เอาไปซื้อลำไยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เสีย
เซฮายหน่อยค่ะ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยนะขับรถอยู่เนี่ยขับรถอยู่ไอ้แจง
เซฮายค่ะ เซฮายค่ะไปซื้อลำไยค่ะ เนเน่จะไปซื้อลำไยนะคะ
จะมาดีดีไม่ได้ ใครละให้
สวัสดีค่ะ
ใคร ใครจะมาดีดีไม่ได้นะใคร
นั่นร้านสารหวานก็มาอีก
ไปซื้อลำไยค่ะหิวลำไยค่ะ
ก็แข่งอีกอะแม่ เลือดอะ ต้องแข่งอีกสิ
จะซื้อฝั่งไหน
ฝั่งไหนก็ได้นะคะที่แบบว่าอร่อยสดหวานมันค่ะ
คุณลุงนี่เลยค่ะ
พักจ้ะ หายไปจ้ะ
พักทำไม จ้ะ
คุณลุงเป็นไงเหรอแจง
เออไปรับแลไหมอ่ะ
นั่นไงร้านนั้นไง
นี่ไง
เนี่ย เออนุ่งไงป้านะไงห้าสามสิบบาทเอง เออนี่มีไหม
เดี๋ยวฉันกินลองกองร้านนี้ก่อน
ลองตองก็มีเหรอ
อืม
มาร้านด้วย
ทุเรียนนะคะทุเรียน
ไม่อยากกินทุเรียน
ร้อยห้าสิบร้อยอะไรไม่รู้
ไม่เอาแล้วไม่หิวเลย
เนื้อหนึ่งวายเนื้อหนึ่งด้วยแม่สักบาท
เนื้อหนึ่งเนื้อสองไปอีก
คิดถึงฟากท่ามากเลยอ่ะ ฟากท่า ฟากท่าคือที่ไหนคะ
คือบันโคบันโคก็คือปากทา
ฟากท่าคือบ้านใครคะ
บันจูดีหน่อย ไม่ได้กินหรอกเพราะขายอันนี้อยู่ทุเรียนอยู่แม่
เหรอ
ต้องเอาไปจ้างช่างเองจับจับช่างเองเพลงนะลองกอง
ไปซื้อไปซื้อลำไยค่ะ
หนึ่งกิโลค่ะแม่บอกสิ
ไม่แม่ต้องตัดใส่เองต้องไปช่างเองเขาไม่มีเวลา
มาซื้อลำไยค่ะ ลำไยค่ะ โอ๊ยตายแล้วล่วง เอาเอาโลเดียวค่ะ อะไรนะ ส้มนี่กิโลกี่บาทคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ